ซื้อของ ซื้อเลย จะได้ไม่ต้องทำ quest ฟาร์มแล้วค่ะ สบายแล้วกู สวัสดีค่ะพี่โตสวัสดีครับจะเล่นสไลเดอร์ก่อนนะคะไหลลงลง แล้วอันนี้ดอกใครคะเก็บให้หน่อยได้ไหม ฮะเอาหมุนให้หน่อยหมุนสวนให้หน่อยได้ไหม มาขวางเขาน่ะหมุนสวนให้หน่อยได้ไหมดอกใครเก็บให้หน่อย ไม่ทันทันสิไม่ทันค่ะเพิ่งไลฟ์ได้20 นาทีเองเมื่อเช้าอีกอัปเดตอีก7 นาทีสวนไผ่ดิอันนี้สวนไผ่สวนไผ่ เก็บให้หน่อยค่ะเก็บเอาดอกหมุนไปให้หน่อยได้ไหม
ป้าแดงเพื่อนผมบอกว่ากดค้างซื้อมันจะดีกว่า
ใช่มันกดค้างได้เพิ่งรู้เหมือนกัน ไหนดูซิว่ามันมีอะไรมา ยังเมล็ดหายากยังไม่มาเลยเราก็น่าจะมาช่วง5 นาทีสุดท้ายนะคะ นี่กดค้างได้ใช่
ผมมีตัวที่เล็กกว่ามด
นั่นแหละ ทำคิซึเนะสีชมพูทำคิซึเนะสีชมพู เล่น99อยู่ถึงไหมป้าแดงเล่นตอนอัปเดตนะเที่ยงคืนนะ เที่ยงคืนนะ อัปเดตถึงเที่ยงคืนนะอยู่ไหวเหรออยู่ไหวปะ ได้หายากแล้วค่ะสถานะหนึ่งคนปาร์ตี้ไลท์ โอ้ดูสถานะหมูด้วยโอ้มาแป๊บเดียวเอง
ตอนนี้เริ่มเบื่ออยู่ของละ
ไอ้ต้นวิสวิง ใช่มันไม่มีอะไรให้เล่นแล้วมันเบื่อ
อะไรไม่มีตัวไหนค่า
ครับ ใครขโมย ใครขโมยของป้าแดง ใครขโมยของป้าแดง เฮ้ยมาขโมยกันเฉยเลยเฮ้ย ใครขโมย1 ใน 4ใครทำ
ผมไม่มีโรเบอร์
ใครทำ
ย้อนไลฟ์ดูเลยครับ
ใครทำอ่ะ ใครขโมยพี่ปิงป้าแดงหาย
เอาใครขโมยวะ
เอ้า เอ้า ใครขโมย ใครขโมยอ่ะ ใครขโมยของป้าแดงอ่ะ
ย้อนไลฟ์ดูครับ
โอ้เซ็งว่ะโอ้จะปั้นนี
จนนะแหนกลับเล้า
ไม่ได้โกรธเลยหรอกแต่โอ้ ขโมยเฉย
โรเบอร์ไม่มีผมไม่ได้ขโมยแน่นอน
เซ็งว่ะ ใครอ่ะการ์ตูนเหรอ การ์ตูนขโมยเหรอ น้องกระตวยอ่ะใช่ปะ มีอยู่คนเดียวอ่ะ โอ้เซ็งว่ะ โอ้ เซ็งว่ะ
การ์ตูนไหนครับ
การ์ตูนขายไก่อ่ะใช่ไหม
ไม่ได้โกรธหรอกแค่กูแค้น
เปล่าหรอกโอ้เกลียดอุตส่าห์จะเอา โอ้สถานะใหม่มันมาไงช่วงอีเวนต์ก็โอ้ขโมยไปละกูโดนอีกแล้วเฟล ผลหน่อยเพิ่งโดนขโมยไปค่ะ
พี่เรียกผมว่าเตอร์ดีกว่าครับ ผมสับสน
ใครขโมย โดนขโมยค่ะโดนขโมยไปแล้วค่ะวิดวิงต้นผีเสื้อ
ฮันแน่ใจส้ม
โอ้ยเซ็งว่ะเต้ยสวัสดีครับขอบคุณเจ๊ส้มครับ ก็คือ ถ้าขโมยกลับจะไม่โกรธใช่ไหมถามแค่นี้
โอ๊ยตาจะหลับ
ตาจะหลับเลยขโมยป้าแดงได้แต่ถ้าขโมยกลับห้ามโกรธนะบอกแค่นี้แหละ ถ้าขโมยกลับห้ามโกรธนะ จะมาสู้กับป้าแดงป้าแดง Robux เยอะนะบอก อาจารย์เดวมาแล้วค่ะ มันจะมีน้องที่ชื่อกระตูนกระตวยอ่ะของป้าแดงใช่ปะ บักมาครับบักมา ขโมยได้ขโมยได้เลยขโมยไปเลย อุ้ยเรารีบป๊อป50 อัน โอ้ my god ถ้ามันกดค้างได้ใช่ แต่ตัวผีเสื้อหาย ครับผมครับผม ใช่ ไม่ทันละ ไปเลยใส่ตู้ไปเลย ครับผมขอบคุณนะ ไม่โกรธหรอกแต่ถ้าขโมยคืนห้ามโกรธนะบอกแค่นี้แหละ ถ้าขโมยคืนห้ามโกรธห้ามดราม่านะขโมยของป้าแดงได้ขโมยไปเลยอยากได้แล้วขโมยไปเลยไม่ได้ห่วง แต่แอบเซ็งนิดนึงอยู่ดีๆเอาโดนขโมยเอาหายเฉยเลยนะคะ ไม่ได้ห่วงขนาดนั้นแต่ถ้าขโมยกลับห้ามโกรธแค่นั้นแหละ ไม่ได้หายากเลย ไม่ได้เคือง นะคะ ขอบคุณใจส้มค่ะมันประมาณ10 อันมาใช่ ใช่แล้วครับ
ดีครับ
หายไปไหนละน้องคนนั้นน่ะไม่มาดูไลฟ์แล้วเหรอ
ผมเริ่มกลัวแล้วครับ
นะกลัวอะไร
ขโมยมาขโมย
ใช่ขโมยมาขโมยกลับไม่โกงนะคะเปิดแดงก่อนแดงไม่เปิดใครนะที่เห็นไปขโมยคนอื่นก็ทำคอนเทนต์ทั้งนั้นเนอะ บอกไว้เลยนะคะไม่เคยขโมยของ FC ตัวเองนะเพราะว่า
อาบเสร็จแล้วเร็วไหมคะ 555
เธอขโมยของฉันใช่ไหมกระต่วย เธอขโมยของฉันใช่ไหมรับสารภาพมาจะไม่โกรธแต่ถ้าขโมยคืนห้ามโกรธ มาขายไก่มาใช่ไหมไปขายไก่ขโมยของป้าแดงมาใช่ไหมเมื่อกี้ บอกมาเดี๋ยวนี้ บอกมาเดี๋ยวนี้ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สารภาพมาเดี๋ยวนี้การ์ตูน
แล้วโทษหนักจะกลายเป็นโทษเบา
โทษหนักจะกลายเป็นโทษเบาบอกเลย ปกติป้าแดงขโมยแค่เป็นคอนเทนต์เฉยๆไม่เคยคิดจะขโมย FC ตัวเองเลยนะ คือเห็นน้องๆแบบปลูกมานานไงปลูกมานานแล้วแบบ กว่าสถานะมันจะติดเนี่ยเล่นมานาน
แดงไม่เคยขโมย FC นอกจาก FC จะขโมยก่อน ถ้าขโมยกลับอย่าโกรธอย่าดราม่า
ใช่ ห้ามโกรธนะ ให้โอกาสสารภาพการ์ตูน ให้โอกาสสารภาพ แล้วก็ตัวดำเลยนะ แต่งตัวดำเลย แล้วกุ๊กไก่เหรอไก่กุ๊กใช่ไหมอันนี้กุ๊กไก่ไก่กุ๊กนะแกนมาครับแกนมาสเตอร์สปริงเกอร์มานะคะ
ป้าได้ยินไหมคะ
โดนเผาเหรอใช่
ป้าได้ยินไหม
ได้ยินค่ะแต่ขอไม่ตอบนะเพราะว่าต้องอ่านเม้นต์นะคะ ดำเบิร์ดเลยดำเบิร์ดเลย แล้วก็คนขโมยเขายังไม่สารภาพดำเบิร์ดเลยวันนี้หลับอีกไหมคะต้องรอดูเที่ยงคืนนะคะตอน99อัปเดตนะจ๊ะ เนี่ยมีแต่คนแบบมาทักว่า พี่ไม่หลับหรอ ยังไม่ดึกเลยเพิ่ง3 ทุ่มแหละ
จริงๆเซนขโมยเองมายอบ 555
ไม่เซนไม่ได้เข้ามานะ
99 เล่นกับ FC ไหม
ไม่ได้เข้ามา เล่นครับแต่ตอนปาร์ตี้อ่ะขอเล่นกับตี้ก่อนขอเล่นกับอันนี้ก่อนขอเล่นกับพี่แป้งพี่แจ๊ดก่อนนะคะเพราะว่านัดไว้แล้วเนาะ อะไรอะ บัมบูมาหายอายุเท่าไหร่27จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีคนดู 1,200 คนนะคะ สัตว์ป้าแดงน่าจะเต็มนะเอาอะไรให้ป้าแดงอะ เอาอะไรให้ป้าแดงเหรอ อยากเล่นด้วยสมัครซับรับเพื่อนนะคะสมัครซับรับเพื่อนนะ
อย่าโยนขยะทิ้งให้ป้าแดง
เนี่ย <laughs> อย่าโยนขยะ นะคะ ทำไมอุ้ยเอาตังค์ให้เหรออุ้ยขอบคุณค่ะน้องเอแคเอแคเหรอเอแคฮะ กุ๊กไก่เอแคเดี๋ยวเอแค
แจกน้อยเกิน
แจะน้อยน้อยเหรอเออใช่เดี๋ยวรอก่อนอีก40วิเออไม่มาจริงว่ะรอบนี้อ่อมอีกเละโกการ์เด้นทำไม่ถึงอีกเละขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะผมอันนี้คือการ donate ในเกมใช่ปะ <laughs> ใช่ปะ จ้ามาอีก30วิ อัปเดตแล้วค่ะ
หรือว่าแจกต่อหลังอัปเดต
น่าจะใช่ไม่รู้ดิดูก่อนว่า
โดเนทงบน้อย
<laughs> ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นการให้เหมือนกันนั่นแหละเขาว่ามันจะเปลี่ยนเป็นอะไรนะ ฤดูใบไม้ร่วงใช่ไหมเดี๋ยวรอดูเลยธีมน่าจะเปลี่ยนเป็นสีส้ม
โฮเรคนที่อยู่ในเซิร์ฟกระแดงมีแต่แอดมินที่ JB55
ใช่ใช่
แจกไรหรอ
เมล็ดไง
แอดครีมที่เอออะครับผม
เมล็ดไม่มาเลยรอบนี้ไม่แอดมินไม่อันนี้เลยอู้นี่ไงอีเวนต์มาแล้ว เมล็ดแพงๆไม่มาเลยรอบนี้ ไม่เลิศไม่เลิศเลยนะคะ นี่ไง มันคืออีเวนต์ที่หา เหมือนเดิมอะ Woody Plant อุ๊ย อุ๊ยมีแต่สัตว์เหรอไม่
ตลาดนัด
นี่คือเท่าไหร่รอบนี้ เมล็ดไม่มามีแต่สัตว์เลี้ยงมาทำอะไรได้บ้างนี่
ต้นใหม่เหมือนต้นไทรเลย 55
80เอกโอ้อย่างเงี้ย หงส์เหรอ Swan Giant Swan Giant โอ้โห เหมือน iPhone 16 Pro กับ iPhone 17 Pro
สวัสดีค่ะศูนย์บริการคนไทยรู้ทุกเรื่องมาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะเหมือน iPhone 16 Pro กับ
สวยอะ
17 Pro เดี๋ยวดูแป๊บมีอะไรบ้าง
ทำไรได้
จริงอยากรู้เหมือนกันเนี่ย For Egg ได้ไง ดูสิ มีอันเดียว มีตัวเดียว For Egg มาขายอันเดียว For favorite seed นะคะ นี่ เมล็ดก็มาใหม่แต่มัน โอ้ มันต้องเล่นปลดล็อกอีกแล้วทุกคน อ่อมอีกเละ มันทำไมมันกักไม่ให้ขายไอ้ดูสิใบแรก เอาเปิดได้เลยมันตัวอย่างนี้ ตัวนี้ โอ้โห เกลือ
คนสมัครซับเยอะมาก ช่องแดงเมื่อก่อนมีแค่ 5-6 คน
ก็กลับมาไลฟ์ไง กลับมาตั้งใจทำช่องตัวเองไง หลังจากที่โฟกัสชีวิตคนอื่นมานานก็กลับมาทำของตัวเอง
เอาไม่รอเวลาหรอ
ไม่ มันเปิดได้เลยอ่ะ มันเปิดได้เลย อันนี้กุ๊กไก่ไหนดูซิ ตัวใหม่ทำอะไรได้บ้าง ตัวที่เกลือที่สุดในไข่นะคะ
เมล็ดฟรีเต็มเลย
อิกะ
ดีอ่ะ
Grant Decrease Player Size ฮะ ทำให้ตัวของเราเล็กลงเหรอ
หรือบั๊กหรอ
เล็กลงปะ 10% ทำให้ตัวของผู้เอ้ย ตัวเล็กลงจริง เฮ้ยดูดิ ดูดิ ดูดิป้าแดงตัวเล็กลงจริง เนี่ย ถ้าเรามีนกตัวเมื่อกี้เว้ย
ตัวอะไรนิด
Badger ทำอะไรได้ ไอตัวเมื่อกี้เห็นดูดิป้าแดงเตี้ยลง
เตี้ยเลย
เตี้ยเลยจริง เฮ้ยถูกใจว่ะ ถ้าเราแบบใส่ไป8ตัวแล้วตัวเราจะลดแบบลดเหลือ 80% ใช่ไหม โอ้ยน่าสนนะ โอ้ยน่าสนนะ Badger ทำอะไรได้บ้างแป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอดูแป๊บ Badger ความสามารถของ Badger คืออะไรเอ่ย ขออนุญาตส่องแป๊บหนึ่ง Badger นะคะ เอาละอีเวนต์มาแล้วค่ะ จะมาตื่นเต้นหรอ Dig around displaying the ground nearby food within ตึ๊ดตึ๊ด have 10% chance every second to get cracked อ๋อ ก็คือติดสถานะ crack นะคะ
แต่เป็นของคนอื่นได้นะ ถ้าตัวเองมาก55
เฮ้ยมันมีก็คอนเทนต์อ่ะ เดี๋ยวเราเปิดเอาดีกว่า เราเอาเปิดเอาตัวใหม่ดีกว่า อยากได้ว่ะ คือแบบลงเอาลง7ตัว ตัวมันจะเล็กขนาดไหนวะน่ะ เอาจริงปะเฮ้ย อยู่ดีๆอยากได้เฉยเลยมันเอ้ย ความสามารถมันเจ๋งด้วยทุกคน มันทำให้เราตัวเล็กลงตัวละ 10% ถ้าลงไป8 ตัวมันก็ได้ตัวเท่าเนี้ย
มันมีโคมไฟด้วยเปิดไฟก็กระทง
ฮะ จริงเหรอ เดี๋ยวดูแป๊บ
ถ้าเปิดไม่มีกดขอ
เปิดได้มีทำอะไรได้อะ
หรือได้ใต้ใต้
ยังไง Fairy jar Firefly jar เอาไปทำไมอะเอาไปทำอะไรอะ แบบ Sky Lantern อุ้ยปล่อยโคมด้วยค่ะ ยี่เป็งมาแล้วค่ะ Grow a Garden เขามียี่เป็งด้วยนะคะ มีลอยกระทงเชียงใหม่แต่พอได้อ๋อ Light up the sky with the glow of gold นะคะ
มาปล่อยโคม ด้วยกัน
มาปล่อยโคมน่ะ โอ้ยลอยกระทงนะคะ มีว่าลิเอ้ยมีว่าวด้วยเนี่ย พูดคำนั้นได้ไหม ไม่พูดดีกว่าไม่พูดดีกว่านะคะ
ใช่ปะ
เราสามารถ <laughs> ระหว่างตกแต่งมาใหม่นะคะธีมฮาโลวีนใกล้มาแล้วโอ้ยมีนี่อันนี้เป็นเก้าอี้มาใหม่แหละทุกคน <laughs> ไม่อยากพูดอะไรกับเป็นโดนแบนอ่ะ
เล่นเล่นไป 2-3 เดือนทำไมมันอัพมาหน้าธีมของอัพนี้
เออคือแบบมันมีชิปมังด้วยน่ะ
อะไรอ่ะ
ไม่อยากพูดคำนั้นก็คือเนี่ยมันมีว่าวอ่ะ เนี่ย
ทีเริดนะ
มันพูดได้ไหมสิ
ตลาดนี้ว่า
นี่ เนี่ยมันคือการละเล่นอ่ะ ใช่มันคือตลาดเลยแหละ นี่ นะคะก็ดูกันเอาเองนะคะว่า
ต้นที่ราคาพอๆกับต้นโบ
มันเล่นได้
อันนี้
ใช่มีแค่ราคาอัปเดตธีม
ตลาดวันเพ็ญเดือน 12
<laughs> ตลาดวันเพ็ญเดือน12จริงนะอุ้ย นะคะ ของแพงมากให้ถ้าแพงอยู่แพงจริงแต่ก็หาแป๊บเดียวแหละก็ได้ละมาเรามาปล่อยโคมกันดีกว่า เอ้า
สนุกอยู่ ลอยโคมหน่อย
ปล่อยโคมไปปล่อยโคมปล่อยโคมกันดีกว่า
ไม่กล้าพูดพิมพ์เลยหัวตอตอเข้าใจผิด
เออใช่ไหม
การเล่นไพ่
การละเล่นนะคะการละเล่น การเล่นโคมไฟ มาปล่อยโคมกันค่ะ ยี่เป็งค่ะยี่เป็งเชียงใหม่ค่ะปล่อยโคมอธิษฐานนะคะแล้วแบบเดือนพฤศจิกาใช่ไหมพฤศจิกาหรือตุลานะลอยกระทงปีนี้เดือนอะไร คอนเทนต์มากเดี๋ยวซื้อแบบโคมไฟ ดองไว้ทำคอนเทนต์ลอยกระทงในกูอาการเด่นนะคะวานนะคะพัฒนานะคะ
แจนเดลเอาใจคนไทยให้กลับมาเล่นป่ะ 55
ทำระบบคราฟกระทง จริงปะ ขอวานจันเดลนะคะทำระบบคราฟกระทงมาให้คนไทยได้เล่นนะคะอุ้ยแต่มันกลางวันแล้วอะ อธิษฐานก่อนปล่อยนะคะน่ะเนาะปล่อยโกงจน
ทำบ่อน้ำ
ทำบ่อน้ำเลยค่ะยี่เป็งตั้งมานะคะ
เข้าแจกเมล็ดใหม่ด้วย
ตรงกลางทำไงเหมือนอีเวนต์ถั่วเลยค่ะ
โพสท่าได้แมะ 3ท่าวันนี้แกน่ารักว่ะ
จริงเหรอวันนี้อยู่เด็กแว่นไง
มังโกรก ขอหนุ่มตี คนเล่นมากนะหนำแน่
สาธุ แต่เดี๋ยวนี้ยิ้มเห็นฟันแล้วนะคะใส่เหล็กแล้วนะไม่อายละ ไม่หยัดแล้วนะ อ่ะหูแมวอ่ะหูแมว
หนุ่มปัดเป๋
<laughs> นะคะ ไม่เอาปัดไปอะไรมาอธิษฐานขอหนุ่มตีดีกว่าเนี่ย
สวย
อธิษฐานขอหนุ่มตีดีกว่ามาเคยใครเคยลอยโคมบ้างใครเคยแบบลอยโคมบ้าง ใครเคยลอยโคมแบบชีวิตจริงบ้าง
ทำบ่อน้ำ
<laughs> มีโดนัทไหมมีครับ
ผม
หน้าโปรไฟล์เลยนะคะ
อยากลอย
จริงต้องอีกตั้ง2 เดือนกว่าจะถึงลอยกระทงนะคะ นั่นแหละมาอธิษฐานปล่อยโคมนะคะก่อนอื่นกดติดตามก่อน <laughs> อยากลอยกับหนุ่มตีใส่แว่นสูง180ท้ายบาเด็กขี้อ้อนใส่เหล็กจัดฟันมีซิกแพค
อยากลอยกับแฟน
<laughs> นะคะขออธิษฐานลอยกระทงปีนี้ขอให้ได้ลอยกระทงแล้วก็ปล่อยโคมกับหนุ่มตีใส่แว่นสูง180มีซิกแพคไทยหมายคีออนนะคะสาธุนะคะใส่เหล็กจัดฟันด้วยนะสาธุขอสักคนนะคะค่อยเข้ามาในสิ้นปีนี้นะคะขอแบบหล่อๆเลย <laughs> แรงมากมาสาธุไปปล่อยโคมกัน
เคยลอยแล้วมันไม่ผมเตี้ยเกินหลังจากนั้นไม่ลอยอีกเลย
เฉลยนะคะอธิษฐานไปธงไอ
เขาแจกเมล็ดด้วย
โคมไปติดต้นไม้นะคะต้นไม้ไหม้นะคะจากคำอธิษฐานกลายเป็นภัยพิบัติ
จุดแข็งชอบทำกระทงจุดอ่อนเจ็บมือทำแค่อันเดียวเบื่อ 5,555
ใช่ไหมอู้อยากทำกระทงบ้างนะอู้แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราเปิดกล่องดีกว่าอยากได้ตัวเนี้ยอยากได้ตัวเนี้ยเอาตัวมาสัก8ตัวได้ปะแล้วไข่จะพอปะเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดู quest แป๊บทำไมมันแหลกมาเนี่ย ทำไมวันนี้มันแหลกวะ
แน่ใจส้ม
อีเวนต์ทำยังไงเหมือนอีเวนต์ถั่วเลยค่ะหาผลไม้ที่ติดที่แบบตามประเภทตามที่มันบอกเลยเหมือนกันเป๊ะเลยก็คือไอเนี่ยไอตรงกลาง500แต้มใช่ไหมน่าจะทำพร้อมกันทั้งเซิร์ฟนะ Woody Plant Woody Plant มีอะไรบ้างน่าจะมีมะพร้าวป่ะ Woody อ่ะ
ป้าแดงสยาม
อ๋อ Woody นึงนะ Woody น่าจะมีมะพร้าวไหมผลไม้มีก้านอ่ะ ขอดูแป๊บ Woody อะไรที่เป็น Woody บ้างอ่ะทุกคนใครรู้บ้างผลไม้ประเภท Woody มีอะไรบ้าง รู้แค่ว่ามีมะพร้าวอ่ะลองส่องเฟซดีกว่า อ้าวมีโค้ดด้วย RDC Award
จำไม่ได้แล้ว
RDC Award นะคะโค้ดนะ มึงเด้อเดี๋ยว test ให้ก่อน นี่จริงด้วยอ่ะโค้ดค่ะโค้ด